คือตอนเริ่มต้นนะครับก็ลองเอามาเลี้ยงเบิงนะครับเพราะว่าก็มีญาติพี่น้องมาหาเที่ยวเล่นน้ำสวนเวลาจะเอามาขึ้นมากินเนี่ยไปหาตามธรรมชาติเนี่ยมันหายากนะครับก็เลยเอามาลองเลี้ยงในกระชังเบิงเวลาโพสต์ใน Facebook นะครับก็จะมีคนสนใจก็เลยคิดว่าถ้าเอามาเลี้ยงต่อยอดเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะมีรายได้เสริมจากการปลูกกล้วยอีกช่วงแรกลงประมาณ3บ่อนะครับแล้วที่นี่จำนวนหอยมันหลายมันแออัดเกินไปนะครับก็เลยทำการขยายนะครับเดือนละบ่อเดือนละบ่อมันก็เลยมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับณปัจจุบันนี้มี10บ่อนะครับรายได้โดยเฉลี่ยนะครับประมาณ 300-400 บาทต่อมื้อครับผมที่มาเฮ็ดเลี้ยงหอยเนี่ยก็คือเป็นรายได้เสริมนะครับในส่วนหนึ่งของการทำสวนกล้วยนะบ่ได้เสียเวลาในการเลี้ยงหลายบ่ได้ดูแลอิหยังมากมายนะครับบ่คือเลี้ยงสัตว์ประเภทอื่นนะครับสำหรับหอยเนี่ยมีเท่าใดเฮาเอาลงให้เฮาเบิ่งแค่ว่าพืชที่เฮาเอาลงมันหมดหรือยังแค่นั้นครับเฮาก็จังเอาให้ใหม่นะครับ
พี่ซอยแนะนำตัวหนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนะครับชื่อเกรียงไกรพิมภูธรนะครับอยู่บ้านท่าขอนยางนะครับตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ
พี่ซอยเล่าที่มาให้ฟังหน่อยครับว่าการเลี้ยงหอยของเฮาเนี่ยเป็นมาจั่งใดครับ
คือตอนเริ่มต้นนะครับก็ลองเอามาเลี้ยงเบิงนะครับลองเอามาเลี้ยงเบิงเพราะว่าก็มีญาติพี่น้องมาหานะครับมาเที่ยวเล่นน้ำสวนก็เลย เอามาลองเลี้ยงเบิงเพราะว่าเวลาจะเอามาขึ้นมากินเนี่ยถ้าไปหาตามธรรมชาติเนี่ยมันหายากนะครับก็เลยเอามาลองเลี้ยงในกระชังเบิงวันนี้พ่อลองเลี้ยงเป็นระยะเวลาหลายเดือนนะครับก็มีคนสนใจนะครับเวลาผมโพสต์ใน Facebook นะครับก็จะมีคนสนใจก็เลยนะครับก็เลยคิดว่าถ้าเอามาเลี้ยงต่อยอดเนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะมีรายได้เสริมในของ เสริมจากการปลูกกล้วยอีกเทื่อนึงนะครับในการเลี้ยงหอยของผมนะครับ
พี่เลี้ยงมาโดนไปครับ
กับประมาณ1ปีครับผมเลี้ยงประมาณ1ปีนะครับ
ช่วงแรกๆนี่เลี้ยงลงประมาณจักบ่อครับ
ช่วงแรกลงประมาณ3บ่อนะครับ3บ่อแล้วที่นี่พอจำนวนหอยมันหลายมันแออัดเกินไปนะครับก็เลยทำการขยายนะครับขยาย เดือนละบ่อเดือนละบ่อ นะครับก็เลย มันก็เลยมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับก็ ตอนนี้ก็มีคนสนใจนะครับก็โทรมาถามในการเลี้ยงหรือว่าขั้นตอนการดูแลรักษานะครับของการเลี้ยงหอยนะครับ
ณ ปัจจุบันเฮาเลี้ยงหอยทั้งหมดจักบ่อครับ
ณปัจจุบันนี่มี10บ่อนะครับเป็นบ่อขุนเนี่ย1บ่อแล้วก็จะเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของหอยเชอรี่ประมาณ4บ่อนะครับแล้วก็เป็นของหอยขมนะประมาณอีก4บ่อนะครับแล้วก็จะมีบ่อสำหรับเอาไว้ขายอีก1บ่อนะครับ
หลักๆแล้วฟาร์มเฮาเลี้ยงหอยประเภทใดแน่ครับ
ก็จะมีหอยเชอรี่นะครับตัวต่อมาก็คือหอยขมหรือหอยจูบบ้านเฮานะครับก็จะมี2ประเภทส่วนหอยปังเนี่ยกำลังขุนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่บ่ทันได้จำหน่ายครับ
รูปแบบการทำตลาดของฟาร์มเฮานี่เฮาเฮ็ดในรูปแบบใดครับ
สำหรับการตลาดของฟาร์มหอยอยู่นี่นะครับก็จะเป็นขายทางออนไลน์นะครับก็จะเป็นขายทางออนไลน์แล้วก็ผู้ใดสนใจก็จะทักเขามาแล้วเฮาก็จัดนำส่งตามออเดอร์ที่เขาส่งมานะครับก็บ่ได้แบบเอาไปขายตามตลาดทั่วไปนะครับมันบ่ทันได้หลายขนาดนั้นเพราะจะเอาไปว่างขายตามตลาดนะครับก็จะขายตามออเดอร์
หลักๆแล้วลูกค้าเฮานี่มาจากทางใดครับ
ตอนนี้ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นแม่ค้าที่เพิ่นขายของตามตลาดนัดจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นลูกค้าที่ตามหมู่บ้านที่เพิ่นเอาไปประกอบอาหารกินเองนะครับก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีแม่ค้าที่มารับเอาไปขายส่วนหนึ่งนะครับตามตลาดนัดนะครับเพิ่นก็จะมารับเทื่อละ20 โล 30 โลเอาไปขายตามตลาดนัดนะครับเราก็จะขายราคาส่งอีกราคาหนึ่งสำหรับผู้ที่เอาจำนวนหลายๆนะครับ
พี่พอจะบอกได้ป่ะครับว่าจากการเลี้ยงหอยเนี่ยมันสิมีรายได้ประมาณจักบาทครับ
สำหรับการเลี้ยงหอยนะครับรายได้โดยเฉลี่ยนะครับประมาณ 300-400 บาทนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่ายังทันได้เฮ็ดเป็นรายรับที่ชัดเจนนะครับเป็นการทดลองหรือว่าการต่อยอดก่อนนะครับสำหรับหอยเพราะว่าที่มาเฮ็ดเลี้ยงหอยเนี่ยก็คือเป็นรายได้เสริมนะครับในส่วนหนึ่งของการทำสวนกล้วยนะครับกะถ้าจะให้เฉลี่ยก็คือประมาณ 300-400 บาทต่อมื้อครับผม
พี่ครับซอยบอกข้อดีของการมาเลี้ยงหอยให้ฟังหน่อยครับ
สำหรับข้อดีของการเลี้ยงหอยนะครับหอยเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่กินเก่งกินได้ทั้งมื้อนะครับแล้วก็บ่ต้องใช้เวลาอีหยังหลายสำหรับการดูแลนะครับก็ในการดูแลเราก็จะตัดต้นกล้วยหรือว่าต้นมะละกอใบชะยาเอาถิ่มไว้ให้เลยนะครับถึงเวลาเขากินเขาก็กินเองเพียงแต่เรามาดูว่าใบพืชที่เราถิ่มไว้ให้มันหมดหรือยังถ้าหมดเราก็เอาถิ่มลงนะครับเรื่องเวลาเนี่ยก็จะบ่ได้เอาใจใส่อีหยังมากมายนะครับก็คือเอาลงกระชังแล้วเราก็เอาอาหารให้ได้เลยนะครับบ่ได้เสียเวลาในการเลี้ยงหลายบ่ได้ดูแลอีหยังมากมายนะครับบ่คือเลี้ยงสัตว์ประเภทอื่นนะครับสัตว์ประเภทอื่นเราต้องเอาอาหารให้เป็นเวลานะครับสำหรับหอยเนี่ย มีเท่าใดเราเอาลงให้เราเบิ่งแค่ว่าพืชที่เราเอาลงมันหมดหรือยังแค่นั้นครับเราก็จังเอาให้ใหม่นะครับ
พี่ครับการเลี้ยงหอยเบื้องต้นเนี่ยเราต้องเลี้ยงเขาแบบใดครับ
การเลี้ยงหอยเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็จะเตรียมกระชังนะครับ ก็จะมีกระชังนะครับสำหรับกระชังเราบ่ได้ตายตัวนะครับ ว่าจะกว้างใหญ่ส่ำใดเราต้องจังเบิ่งว่าปริมาณหอยที่เราปล่อยหลายบ่นะครับ ถ้าประมาณ10โลเราก็จะประมาณ3คูณ4เมตรก็ได้นะครับสำหรับพื้นที่ในการจะเลี้ยงนะครับก็จะมีพืชน้ำนะครับ พืชน้ำเป็นผักตบหรือว่าผักบุ้งก็ได้นะครับ เพราะว่าเอาไว้ให้เพิ่นเกาะอาศัยนะครับแล้วก็จะคุมน้ำบ่ให้ร้อนเกินไปนะครับ แล้วก็พอเตรียมแล้วเราก็ปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงนะครับ1บ่อก็ประมาณ 3-4 กิโลก็ได้นะครับ แล้วก็เขาก็จะขึ้นมาไข่พอขึ้นมาไข่แล้วเราก็เก็บไข่นะครับ แยกออกมาเอามาใส่ตะกร้านะครับ ใส่ตะกร้าว่างไว้ในอุณหภูมิห้องนะครับ 35 องศาก็ได้นะครับ เอาว่างไว้อุณหภูมิห้องเขาก็จะมีสีคำ 7-15 มื้อนะครับ เขาก็จะฟักไข่นะครับ แล้วเราก็จะเอาไปลงบ่ออนุบาลอีกเทื่อนึงนะครับ ช่วงแรกๆเราบ่ต้องให้อาหารนะครับ ช่วงบ่ออนุบาลเราก็เลี้ยงไปเพราะว่าเพิ่นจะกัดกินรากพืชน้ำเองนะครับ ประมาณ 1-2 เดือนเราจึงให้อาหารเสริมคือหัวอาหารปลาดุกกับข้าวสวยนะครับ เป็นอาทิตย์ละครั้งนะครับ แล้วก็จะให้ใบพืชน้ำนะครับ ในส่วนของการขุนนะครับ
สมมุติว่ามีคนอยากมาเลี้ยงเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวจั่งใดครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากเลี้ยงนะครับก็หนึ่ง กระเบื้องพื้นที่นะครับ ถ้ามีบ่อน้ำอยู่แล้ว เราก็ทำกระชังแบบนี้อยู่ริมน้ำเลยนะครับ แล้วถ้าท่านใดบ่มีบ่อน้ำนะครับ ก็จะเป็นการก่ออิฐนะครับก็เป็นการก่ออิฐนะครับ ขนาดก็ตามที่มักเลยนะครับบ่ได้จำกัดว่ากว้างยาวส่ำใดนะครับ ขอแค่มีโรงเรือนอยู่ในโรงเรือนนะครับบ่ได้อยู่ในแสงแดดจนเกินไปนะครับ ก็จะเตรียมไว้แล้วก็หาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลงนะครับ แล้วการดูแลก็ตามผมได้แจ้งไปเบื้องต้นนะครับ
สมมุติว่ามีคนอยากมาปรึกษาฟาร์มหรือว่าอยากเข้ามาชมฟาร์มสามารถติดต่อได้ช่องทางใดครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ จะมาศึกษาในเบื้องต้นก่อนนะครับ ติดต่อได้ในทาง Facebook นะครับชื่อว่าคนกองช่างทตจุดทยจุดนะครับ หรือว่าทางเบอร์โทรนะครับ 0821181605 นะครับ ติดต่อช่างเกลียงนะครับ ได้ตลอดนะครับผม